เดี๋ยวในตอนนี้เราจะมาลองสร้างนะครับ action ที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาดู นะครับ ผมก็เริ่มนะครับด้วยการสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ สั่งไฟล์ new นะครับ ขนาดเป็น หกสี่ศูนย์คูณสี่แปดศูนย์ อาร์ จี บี Color เจ็ดสิบสอง ดี พี ไอ นะครับ กดโอเคไปก่อน จากนั้นนะครับก็ต้องทำการสร้างตัวละครนะครับ ที่เราจะใช้เป็นตัวแสดงนะครับในเรื่องของการทำ action ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นตัวหนังสือนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า demo ลงไป นะครับ วางในตำแหน่งที่บริเวณกลางๆจอนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมีตัวละครหนึ่งตัวชื่อว่า demo นะครับ แล้วก็มี background มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ action จะต้องอ้างอิงถึงก็คือชื่อของ layer เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรจะทำการตั้งชื่อ layer ให้เหมาะสมด้วยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า text ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เวลาที่เราสร้างไฟล์เพื่อที่จะมาใช้งานกับ action นี้นะครับ เราก็ต้อง rename ให้ชื่อ text ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันความสับสน เรามาเริ่มด้วยการสร้างเซตของ action ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยคลิกที่ปุ่มนี้ นะครับเขาเรียกว่า create new set เราก็ตั้งชื่อเซตว่า step by step กดโอเคนะครับ ก็จะได้เซตของ step by step ขึ้นมา จากนั้นปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม New Action นะครับ คลิกขึ้นไป ก็จะพบว่ามี New Action Dialog Box ขึ้นมาให้เรา ผมก็จะตั้งชื่อว่า Shadow นะครับ เป็น Shadow Effect เอาไว้ในเซตไหนนะครับ เราสามารถคลิกดูได้นะครับ โดยตัวอย่างนี้เราก็จะเก็บไว้ในเซต Step by Step ของเรา ใส่ฟังก์ชัน key ได้ ใส่สีได้นะครับ เอาลองเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกัน เป็นสีส้มนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Record นะครับ เราก็จะพบว่าตอนนี้ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Stop นะครับ Active ขึ้นมา ปุ่ม Record บุ๋มลงไป ปุ่มนี้กดไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้กำลัง Record อยู่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ คราวนี้เราอยากจะทำอะไรกับตัวหนังสือตัวนี้เราก็ทำเลยนะครับ ผมก็ขอเริ่มต้นด้วย การใส่เอฟเฟกต์ลงไปตัวหนึ่งก็คือเป็น Bevel ก่อนก็แล้วกัน ให้ตัวหนังสือนูนๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เราก็อาจจะ เลือกเป็นแบบ Soft ดีไหมครับ แบบ Hard ก็แล้วกัน เป็นแบบ Hard นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ เป็น ห้า นะครับ แต่ใส่ contour เข้าไปหน่อยก็แล้วกัน เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ค่า anti alias ไปด้วย นะครับกำหนด range ดูซิว่าจะเอาแค่ไหน สมมุติว่าดูแค่นี้แล้วดู สวยแล้วนะครับ โอเค ดูมันๆ ก็กดโอเคไป อันนี้อันดับที่หนึ่งที่เราทำเอฟเฟกนะครับลงไปกับตัวหนังสือนะครับ เราจะพบคำสั่งปรากฏขึ้นมาที่นี่บอกว่า set layer style ตัวต่อมาก็คือว่าผมจะทำการสร้างเงาที่เป็นลักษณะเงาที่มัน พุ่งมาข้างหน้ากับ ย้อนกลับไปข้างหลังนะครับ ก็ให้ทำการ selection ก่อนนะครับ กด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกลงไปที่ layer นะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า set selection ถ้าเราคลิกที่สามเหลี่ยมมาดูก็จะบอกว่า to transparency channel จากนั้นนะครับผมก็สั่ง new layer ขึ้นมานะครับ เป็น layer ที่ หนึ่ง เนื่องจากว่ามี selection อยู่นะครับ เราก็สั่ง edit บอกว่า fill color ลงไปได้ แล้ว fill สีเป็นดำนะครับ แล้วก็โหมดอาจจะใช้เป็น normal ก็ได้นะครับ แล้วก็ opacity เป็นร้อย กดโอเคนะครับ เราก็จะได้เงาที่เป็น layer ที่ หนึ่ง จากนั้นผมสั่ง new layer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น layer ที่ สอง เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ทำการ fill นะครับ สีลงไปเป็นสีดำแต่คราวนี้โหมดเราเป็น multiply มั่งนะครับ กดโอเค เราก็จะพบว่าเรามีเงาเป็น layer หนึ่งกับ layer สองนะครับ เราอาจจะทำการ rename หรือไม่ rename ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการขยาย layer ขึ้นมาทำการดึง layer ที่เป็นเงาไปไว้ข้างหลังนะครับ layer ที่เป็นตัวหนังสือนะครับทั้งสองตัว คราวนี้เรามาที่เงาตัวแรกซึ่งเป็น layer ที่หนึ่งนะครับ ผมกด Ctrl D เพื่อทำการ deselect จากนั้นเราก็เลือกไปที่ move to นะครับ สั่ง show bordering box นะครับ แล้วก็ทำการขยายเงาผิดนะครับทำการขยายเงามาทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ เงาก็จะกลับหัวออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Control นะครับ คลิกแล้วก็ขยายออกมา แต่ย้ำว่าการทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบ relative ที่ผมบอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวหนังสือขนาดใกล้เคียงกันจะได้เอฟเฟกต์ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดตัวหนังสือเปลี่ยนแปลงขนาดไปเอฟเฟกต์นี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ พอใจแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นผมสั่งฟิลเตอร์นะครับ บอกว่า blur นะครับ แล้วก็ค่าใช้ Gaussian blur ค่าพิกเซลสักประมาณสามพิกเซลสามกว่าๆโอเคนะครับ แล้วก็เราก็ทำการใส่ layer mask เข้าไปนะครับ เลือกเครื่องมือ gradient นะครับ แล้วก็เลือก gradient ที่เป็นตัวขาวดำนะครับ ก็ทำการไล่เฉดลงไป เอาไล่ด้านข้างมากันแล้วกัน จะได้เหมือนในตัวอย่างนะครับ ผมไล่ให้กินเข้าไปในตัวหนังสือนิดหน่อยนะครับ จากนั้นอาจจะทำการปรับค่า opacity ให้เบาบางลงไปหน่อยก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาทำลักษณะเดียวกันกับ layer ที่เป็นเงาอีกตัวหนึ่งทางด้านหลังนะครับ ใช้ move tool นะครับ เป็นตัวบังคับให้เกิดการเอียงไป คลิกกดปุ่ม Control ค้างนะครับนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงเงาให้เอียงลงไปอย่างนี้ สมมุติว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ กดถูก ดูซิว่าใช้ได้อย่าง โอเค จากนั้นนะครับเราก็ใช้ฟิลเตอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ บอกว่า blur นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ Gaussian blur เหมือนกันนะครับ แต่ว่าค่า radius อาจจะปรับให้เล็กลงมากว่าเดิมหน่อยนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ add layer mask เข้าไป ทำลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำการกินสีเข้ามาจากฝั่งนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นที่ layer background นะครับ ผมก็ใช้ gradient tool ตัวเดิมนะครับ แล้วก็เลือกสีเป็นแบบนี้นะครับ กด shift ค้างไว้นะครับ ผมก็ดึงลงมา ให้ได้ประมาณนี้ โอเคไหมครับ เอาต่ำลงมาอีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าพอใจแล้วก็กด stop นะครับ ขบวนการนี้ก็จะถูกทำการเซฟไว้โดยโปรแกรม Photoshop เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเราทำการใส่ตัวหนังสือพิมพ์ตัวหนังสือขนาดประมาณนี้ วางลงไปในตำแหน่งใกล้เคียงกัน แล้วสั่งให้ action ตัวนี้ทำงานก็น่าจะได้งานที่ใกล้เคียงกัน แล้วมาดูว่าขบวนการมีอะไรบ้างนะครับ ดูนะครับ ชื่อของเรา Shadow มี set layer style นะครับ set selection make layer fill make layer นี่คือสร้างเงาอันที่หนึ่งอันที่สอง จากนั้นก็โยกเงาไปในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็สั่ง transform สั่ง blur นะครับ แล้วก็ใส่ค่า gradient ลงไปนะครับ แล้วก็ set selection นะครับ transform อีกที blur อีกทีนะครับ แล้วก็ใส่ gradient ลงไป เรามาลองทำดูเลยดีกว่านะครับ ผมสั่งไฟล์ new ขึ้นมากดโอเค จากนั้นพิมพ์ตัวหนังสือลงไปนะครับ บอกว่า step by step นะครับ ดึงมาวางบริเวณกลางๆจอ ขอกระเถิบขึ้นไปหน่อยนะครับ โอเค อาจจะทำการเปลี่ยนแปลงสีก็ได้นะครับ เพราะว่า action นี้ไม่ได้ใช้สีสันอะไรนะครับ เปลี่ยนไปเป็นโทนเขียวก็ได้นะครับ สมมุติว่าเป็นประมาณนี้นะครับ พอใจแล้ว อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย ลืม ผมลืมไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ตัวที่เราทำคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราตั้งชื่อว่า text นะครับ layer ของเราชื่อว่า text ตรงนี้ก็ต้องทำการตั้งชื่อว่า text ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นโปรแกรมจะงง จากนั้นเราก็มาเริ่มเลยนะครับ โดยทำการสั่งนะครับ คลิกที่ส่วนที่เป็นคำสั่งนะครับ ที่เป็น action ของเราชื่อว่า shadow กดปุ่ม play นะครับ แล้วก็นั่งดูเลย โปรแกรมก็จะทำไปตามขั้นตอนต่างๆ ที่เราสั่งเอาไว้นะครับ ถ้าเราทำการ record ขั้นตอนไม่ผิดพลาดนะครับ โปรแกรมก็จะทำไปตามขั้นตอน ก็จะได้ออกมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีเอฟเฟกต์หรือว่าคำสั่งใน Photoshop ใดๆที่เราเอ่อเรียกใช้งานบ่อยๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้โปรแกรมทำการอัดเก็บไว้นะครับ เราก็สามารถใช้ Action นะครับ ในการจัดการได้ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติม Action ในบทต่อไป